นักสะสมท่านใด ที่มีเหรียญ5 บาท ที่ระลึก พระชนมายุ50 พรรษา FC ฮะ ใครที่มี ปอปาแนะนำเลยบางคนบางท่านอาจมีเก็บไว้ที่บ้านค่อนข้างจะหลายเหรียญ สังเกตดูให้ดี FC ฮะหากใช่ อย่างตัวอย่างในคลิปวิดีโอนี้ปอปารับซื้อตั้งแต่เหรียญละ500ผ่านการใช้งาน ค่อนข้างสมบูรณ์ เริ่มต้นรับซื้อเหรียญละ500หากไม่ผ่านการใช้งาน ไร้ร่องรอยตำหนิ ผิวเดิมๆ ปอปารับซื้อ สูงถึงเหรียญละ 1,400 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญ5 บาทที่ระลึกด้านหน้า สยามินเท่านั้นด้านหน้าปอปารับซื้อสูงสุดเลย FC ฮะเหรียญละ 1,400 บาทกันเลยทีเดียว ซื้อจริงปี 41 42 34 10 บาทที่ระลึก FC เขต จอมทองกรุงเทพ มหานคร ส่งเหรียญมาขาย สวัสดีเจ้าของกล่องนะปะป่าสวัสดีเจ้าของกล่องก่อนเนาะกล่องของท่านถึงมือปะป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สวัสดี FC ที่เป็นผู้ติดตามช่องของปะป่าเดิมๆหรือถ้าเป็น FC ใหม่ๆ FC นะก็อย่าลืมดูคลิปจบแล้วหากคลิปของปะป่ามีประโยชน์ก็ทำยังไงเอ่ย โปรดกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ แล้วปะปาขออนุญาตเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไปเนาะจะได้ไม่เสียเวลา อ่ะ FC ฮะนี่คือกล่องภายในบรรจุเหรียญ จากนักสะสมท่านหนึ่งส่งถึงช่องของปะปาเป็น FC แฟนตัวยงช่องของปะปากันเลยละนักสะสมท่านนี้ก็ถือว่า ปะปาก็ ต้องฝากบอกว่าขอบคุณเจ้าของเหรียญเจ้าของกล่องท่านนี้มาก FC ฮะนะหากเจ้าของกล่องท่านนี้ประกอบธุรกิจการงาน ที่เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วฮะรับทรัพย์เต็มไม้เต็มมือทุกวันทุกวัน ร่ำรวยอยู่ประมาณไหนก็แล้วแต่ ปะปาก็ขออวยพรให้เจ้าของกล่องท่านนี้นั้นร่ำรวยขึ้นกว่าเดิมไปอีก เป็นร้อยเท่าล้านเท่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้มีส่วนร่วม ขายเหรียญช่องของปะปาโอเคนะฮะเนาะก็อวยพรเสร็จแล้วปะปาก็ขออนุญาตดึงเหรียญเขาออกมาก่อน นะอ่ะมีเหรียญอะไรกันบ้างเนาะวันนี้ FC ฮะไม่เคยผิดหวังกับนักสะสมท่านนี้ฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยขายเหรียญนะยังไม่เคยขายเหรียญแบบไหนที่ช่องของปะปาประกาศรับซื้อไป ปะปาแนะนำ FC ให้เข้ามาดูนะเข้ามาดูช่องของปะปาบ้างจะได้รู้จักภายใน FC ฮะไม่ใช่บรรจุเหรียญอย่างเดียวสำคัญพอๆกับเหรียญที่ส่งมาสำคัญกว่าด้วยท่านต้องแนบหมายเลขบัญชีธนาคารของท่านมาด้วยเพื่อเราตรวจสอบเหรียญเสร็จแล้ว แอดมินเขาจะได้ติดต่อโอนเงินให้ท่านจะได้ไม่เสียเวลาท่านนะถ้าใส่มาอย่างนี้เลยเดี๋ยวแอดมินเขาจะเช็คได้เร็วท่านก็จะได้รับเงินเร็วโอเคเนาะวางไว้กล่องเปล่าพร้อมกับหมายเลขบัญชีธนาคาร มีเหรียญอะไรกันบ้างเอ่ยมีเหรียญอะไรกันบ้างเอ่ย FC ฮะเราเนี่ยเราก็รับซื้อกันอยู่แล้วงั้นเปิดเหรียญอันนี้กันบ้างไหนๆก็มาแล้ว FC ฮะ สำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญแบบนี้นะแต่ย้ำนะฮะต้องเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเท่านั้นนะ FC ฮะนี่คือเหรียญ เขาแยกมาให้เลยไหมฮะ หลายคนอาจไม่เคยเห็นว่ามีอยู่จริง FC ฮะ นี่คือเหรียญหมุนเวียนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 FC ฮะที่เราหลายๆคนเรียกปีพ.ศ. อันนี้20อันนี้นะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2523ปาหยิบในถุงมาก่อนนี่ก็คือ ที่เราเรียกกันว่าเหรียญ25สตางค์รวงข้าว FC ฮะ ถ้ามั่นใจว่าเหรียญของท่านไม่ผ่านการใช้งาน เก็บไว้นานแล้วยังไม่มีที่ขาย วันนี้ปอปาเปิดโอกาสให้ฮะสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานปอปาก็รับซื้อไม่แพง FC ฮะเพราะว่ายอดจำนวนการผลิตเขาเยอะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเหรียญนี้จะมีราคาแพงเขาต้องประกาศรับซื้อกันหลายช่องทางว่ารับซื้อเหรียญละ500เหรียญละพันเหรียญละหมื่นนั่นแสดงว่า FC ฮะอยู่คามือปอปาก็หลายเหรียญแบบนี้รับรองเลยว่าราคาไม่แพงอย่างแน่นอนแต่ช่องของปอปาเปิดโอกาสหากท่านอยากขายไม่อยากขายอยากเก็บไว้ก็ไม่เป็นไรนะแต่นักสะสมท่านนี้เขาส่งมาให้เขาส่งมาบ่อยสำหรับเหรียญใหม่นี่ไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะเป็นเหรียญ50สตางค์รวงข้าวดูพร้อมกัน ตรงนี้เป็นเหรียญ25สตางค์รวงข้าวสภาพไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมด ปอปารับซื้อย้ำนะฮะ25สตางค์รวงข้าวและ50สตางค์รวงข้าวต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเท่านั้น ปอปารับซื้อ FC ฮะอยู่ที่ราวเหรียญละปอปาไม่มั่นใจฮะตามสภาพไม่ผ่านการใช้งานอะไรก็น่าจะเริ่มกันจาก3บาท4บาทประมาณนี้แหละอยู่แค่นี้เอง FC หากมีเหรียญติดสนิมแดงสนิมดำ FC ฮะราคาจะแทบเท่าหน้าเหรียญเลยนะฉะนั้นไม่ผ่านการใช้งานก็ต้องเป็นเหรียญที่ไม่มีสนิมเพราะเหรียญรุ่นนี้จะเกิดสนิมได้ง่ายเหรียญทองเหลืองนี่เขาจะเกิดสนิมง่ายถ้าเกิดแล้วไม่มีช่องทางหนทางใดที่จะทำความสะอาดให้อยู่ในสภาพผิวเดิมได้ฉะนั้นถ้าเป็นเหรียญติดสนิมแดงสนิมดำมาแล้วทางเราไม่รับนะฮะรับก็แทบจะเท่าหน้าเหรียญ ย้ำนะฮะรับเฉพาะไม่ผ่านการใช้งานนะใครที่ดูคลิปอยู่25สตางค์รวงข้าว50สตางค์รวงข้าว หรือใครที่มี50สตางค์25สตางค์ชุดปีพ.ศ. 2500 ไม่ผ่านการใช้งาน FC ซื้อแต่ก็ราคาไม่แพงเช่นเดียวกันนะโอเคนะปอปาเปิดโอกาสให้เวลาปอปาเปิดโอกาสให้แล้วก็อย่าเพิ่งงองแงนะพอรับซื้อให้แล้วก็บอก รับซื้อราคาถูกจังอีกละ ก็ถ้า FC จำนวนขนาดเนี้ยนักสะสมท่านเดียวส่งมาใช่ไหมฮะไม่ผ่านการใช้งานด้วยนะเนี่ยถ้าระดับเนี้ยไม่มีแล้ว FC จะซื้อกันช่อง YouTube จะช่องปอปาจะซื้อเหรียญละ 500 5,000ไม่มีหรอก FC นะเพราะเขาโอ้ยกองนี้ตั้งเท่าไหร่แล้วให้ท่านทำใจตรงนี้เหรียญที่เห็นกันเยอะๆอย่างเงี้ยไม่มีจะขายซื้อเข้าเหรียญละ500ไม่มี FC ซื้อแค่2 3 4 บาทเท่านั้นเองเข้าใจนะฮะใครเสียดายก็ยังไม่ต้องขายนะเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนอ่ะก็คนที่เขาศึกษาจริงเขาก็กล้าขายฮะเพราะเขารู้นะเขารู้ว่าจำนวนการผลิตเยอะเอาทางเราเปิดโอกาสรับซื้อนะ FC ถ้าผ่านการใช้งานแล้ว ส่งติดมาจะกี่เหรียญก็ช่างเราอาจจะให้แลกเท่าหน้าเหรียญนึกออกไหมฮะเพราะยอดจำนวนการผลิตเยอะบางคนอาจจะมีทั้งไม่ผ่านการใช้งานเอาไหนก็ไม่เก็บแล้วก็มีเยอะเนี่ยผ่านการใช้งานเยอะอยู่แล้วนี่ใช่ไหม อ่ะส่งไปช่องของปอปลาบอกว่าผ่านการใช้งานเรารับเท่าหน้าเหรียญเนาะอ่ะจบละอ่ะหนึ่งรายการหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญอันนี้เหรียญอะไรกันเอ่ย FC เป็นเหรียญ1 บาทอันนี้เป็นโทษทีเป็นเหรียญ10 บาท10 บาทสีเดียวนะหรือว่า10 บาท ที่ระลึกนั่นแหละ FC ฮะ10 บาทนิกเกิลนั่นแหละ10 บาทสีเดียวที่เขาเรียกกันเอาใครที่มีทุกวาระเลย40 กว่าวาระปอปารับซื้อทั้งหมดเดี๋ยวปอปาจะถือโอกาสนำเหรียญ รู้สึกว่าจะเป็น10 บาทอันนี้20 บาทใช่ไหมอ่ะเอา10 บาทวางไว้เนี่ยเดี๋ยวปอปาจะทำคลิปวิดีโอดูสักทีนานละเพราะหลายคนหลายท่านถามปอปาถามให้วินมาแล้วเกิดว่ายังรับซื้ออยู่ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะสำหรับ20 บาทที่ลึก10 บาทที่ระลึกอยากขายอะไรประมาณนี้ซื้อ FC ซื้ออยู่นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญ10 บาทที่ลึกใช่ไหมน่าจะใช่เนี่ย FC ดูก่อนนะฮะอ่ะเนี่ยบ้านหลังเล็กใช่ไหมฮะอันนี้เป็นของพระราชินีพันปีหลวง FC ฮะนะก็มหามงคลเฉลิมพระพรรษาครบ5 รอบของท่าน FC ฮะนะที่ปาปาบอกว่าออกแบบมาได้สวยงามงดงามเหลือเกินนะ FC เนี่ยเป็นเหรียญเป็นเหรียญ10 บาททั้งหมดเลยดีแล้วเอา10 บาทที่ลึกนิกเกิลทำคลิปสักคลิปก่อนหลังจาก จบคลิปนี้เดี๋ยวปาปาจะหาเวลาทำคลิปก่อนที่จะส่งต่อเข้าสู่ EP ปาปามาขายเหรียญต่อไปนะโอเค FC เพราะว่าหลายคนหลายท่านเหลือเกินถามมาว่า10 บาทนิกเกิลอย่างเงี้ย20 บาทนิกเกิล5 บาทที่ระลึกอะไรประมาณเนี้ย2 บาท 1 บาทซื้อไหมซื้อไม่ผ่านการใช้งาน FC นะย้ำว่าต้องไม่ผ่านการใช้งานนะโอเคเนาะสำหรับที่ระลึกอ่ะจบอีกหนึ่งรายการดันออกไปหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาปิดท้ายรายการ FC ฮะอันนี้จะเป็นเหรียญ10 บาทเช่นเดียวกันแต่เป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียนที่เราใช้จ่ายหมุนเวียนไปซื้อของได้รับเงินทอน ตามทั่วไปนั่นแหละ FC เนาะ1 1 1 2 3 FC ดูอะไรเอ่ยนี้ดูมาเป็นปีอะไรกันเอ่ย FC ฮะดูซิว่าปีอะไรกันเอ่ย เดี๋ยวป่าเปิดก่อนนะฮะ ปึ๊บ อันนี้เป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียน FC ฮะถ้าไม่มีปะปนแปลกปลอมปีพศอื่นตรงนี้ จำนวนไม่ใช่น้อยเหรียญเลยแต่ปาปาคงไม่นับให้ดูปาปาคาดคะเนน่าจะไม่ขาด ประมาณ30 เหรียญอาจจะไม่อยู่อันนี้แค่คาดคะเนนะฮะเป็นเหรียญ10 บาทปีพศ 2542 FC จะเชื่อไหม คามือปอปาเนี่ยถุงที่เทเมื่อกี้เป็น10 บาทปีพศ 2542 เป็นเหรียญที่ยังได้รับความนิยมแล้วอนาคตปอปาว่าก็ยังจะได้รับความนิยมกันอยู่ สูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยซ้ำสำหรับปีพศ 2542 ที่ผ่านมาปอปาขาย ออก FC ฮะก็เป็นราคาช่วงราคาขาลงพอดีเนาะก็วันนี้ได้กันมาอีกหลายเหรียญเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันใหม่นะท้ายที่สุดแล้วปอปาบอกแล้วเหรียญที่มีชื่อเสียงมา FC ฮะและยอดจำนวนเขายังไม่เยอะเท่าไหร่นะจำนวนการผลิตแค่ล้านต้นๆและอย่างล้านต้นๆนะถ้าถามว่ามากไหมมาก FC แต่ว่าบังเอิญไงเป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 นึกออกไหมฮะ นะที่ได้รับความนิยมมีชื่อเสียงแล้วท้ายที่สุดก็ยังมีนักสะสมคงตามหาถามหากันต่อเนื่องสำหรับเหรียญ10 บาท2สีปีพศ 2542 FC ฮะถามว่ารับซื้อไหมรับอาจจะต้องถามอีกไหมว่าราคาเท่าไหร่ FC ฮะ ก็อยู่ที่กันประมาณเหรียญละ ค่าเริ่มต้นน่าจะอยู่ที่20 บาทยังไม่ขาดหลังจากนั้นนะปะป่าให้โอกาสท่านไปคุยกับแอดมินเอาทำไมต้องพูดแบบนี้ FC ปะป่าขอพูดเลยนะเพราะว่า เริ่มต้นรับซื้อ20 บาทแต่นักสะสมท่านเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยงอแงเลย บางทีปอปาไม่รู้ด้วยซ้ำ นะปอปาแค่บอกว่าแอดมินถ้าคนไหนเขาส่งเหรียญมาที่เขาไม่ติดขัดอะไรเลยเนี่ยดูนานๆแล้วก็อะไรที่ให้เขาได้ก็ให้ไปนะ นักสะสมเดิมๆในช่องของปอปาเนี่ย FC เขาได้เกินราคาที่ปอปาตั้งซื้อหน้าคลิปด้วยซ้ำไม่มากก็น้อยแต่อาจจะไม่ทุกครั้ง นึกออกไหมฮะปอปาจะเลือกให้นักสะสมปอปาจะ นิดหนึ่งมั้งให้ค่ากำลังแรงใจ เขาไม่เคยยากเป็นเรื่องธรรมดา FC ฮะนะ ใครส่งมาส่งเหรียญมาฮะ1 วัน1 เดือน1 ปีแล้วก็ยังเหมือนเดิม FC ฮะก็ขอแล้วขอเล่าขอแล้วขอเล่าปอปาก็ น้องบางทีปอปาก็ไม่ใช่ว่ามีกำไรเหรียญนึงปอปาซื้อมาก็มันจะมีกำไรมากมายก่ายกองเพียงแต่ว่าเป็นอาชีพที่ปอปาเดินทำแล้วไงโอเคนะฮะฉะนั้นก็ติดต่อแอดมินไปต่อมา FC ฮะ อันนี้เป็นปีพศ 2541 ผลิตน้อยหายากลำดับที่2รองจากปี31ใครมีปี31ส่งมาได้ฮะปอปารับซื้อนะ31ก็ซื้อเหมือนกัน อันนี้เป็นปี41 FC ฮะอันนี้เมื่อกี้42ใช่ไหม41เนี่ยผลิตน้อยกว่า42ได้ซ้ำ 970,000 เหรียญ 970,000 เหรียญอันนี้ล้านเท่าไหร่นะ FC ล้าน30,000ใช่ไหมใช่ไหมตัวเนี้ยเอาตัวเทียเหรียญเนี้ยปี42ล้านเท่าไหร่นะล้านหน่อยๆอันนี้ก็ 900,000 กว่าไม่ถึงล้านดีใครที่มีนะปีพศ 2541ปอปารับซื้อ ผ่านการใช้งานแล้วก็ปอปาเก่งก็ซื้อกัน30 40 50อะไรประมาณนี้แหละอ่ะค่าเริ่มต้นปอปาก็เคยทำไว้หลายตังค์แต่ว่าราคาเขาหย่อนลงใช่ไหมเราก็เริ่มกันที่เหรียญละ50หากสภาพผ่านการใช้งานแล้วขอบสมบูรณ์อยู่กลางเหรียญสมบูรณ์เราก็เริ่มให้ FC ฮะนะขอบหน้าหลังสมบูรณ์ กลางเหรียญไม่มีร่องรอย ก็เรียกผ่านการใช้งานสมบูรณ์ใน FC ปอปาเริ่มต้นให้เลยเหรียญละ50 บาทนี่คือปีพศ 2534 ใครที่มีฮะป.ปลารับซื้อนะ ค่ามือป.ปลาเป็นปีพศ 2534 FC ฮะป.ปลารับซื้อ ราคาละก็เริ่มต้นเท่าปี 42 นั่นแหละ เหรียญละ 20 บาทค่าเริ่มต้น จะสูงกว่านั้นไหม หรือไม่สูงไปคุยกับแอดมินเอาโอเคนะฮะ วางไว้ หลังจากนั้นเนี่ยอีกปีหนึ่งใครที่มีฮะปีพศ 2553 เนี่ยเห็นเลยเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่แบบเนี้ยใครที่มีนะฮะปี 53 ใครที่มีส่งมาเลย ป.ปลาก็ยังรับซื้อเหรียญละ20 บาทนั่นแหละส่งมาเหอะนะถือว่า 20 บาท FC ฮะเชื่อเลยว่าไม่ต่ำกว่าท้องตลาดหรอก นักสะสมท่านนี้ ส่งเหรียญมายังไม่เคยทำป.ปลาผิดหวังเลย FC ฮะนะแต่ป.ปลาก็ไม่รู้รายละเอียดชัดเจนทุกอย่างเขาอยู่กับแอดมินนะ อยู่กับแอดมินตลอดป.ปลานั้นอยู่ด้านนอก <laughs> FC ที่ส่งเหรียญขายเขาจะอยู่กับแอดมินไม่ถึงมือป.ปลาง่ายหรอก FC นะโอเคเนาะก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ สรุปแล้วเหรียญตรงนี้ซื้อหมดไหมซื้อหมดนะซื้อทั้งหมดเลย FC ฮะนะใคร ลืมว่าเหรียญอะไรกันบ้างที่ซื้อทั้งหมดในคลิปเนี่ยรีคลิปกลับไปดูเสียเวลากันบ้างเล็กน้อย FC ฮะเสียเวลากันบ้างเล็กน้อย